สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Way Home คุณยายผมดีที่สุดในโลก หนังเปิดเรื่องมาที่คุณแม่พาลูกชายมาฝากเอาไว้ให้คุณยายเลี้ยงครับซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็ทิ้งคุณแม่หนีตามผู้ชายไปตั้งแต่ตอนอายุ17ปีเลยนะเธอเนี่ยได้พูดขอโทษคุณแม่ที่ทิ้งไปและไม่ยอมกลับมาหาอีกเลยตอนนี้เนี่ยหนูลำบากมากๆตกงานที่กรุงโซลแถมพ่อของซางวูเนี่ยเขาก็ทิ้งหนูไปมีคนใหม่สมัยนี้เนี่ยงานหายากมากๆหนูอยากจะฝากซางวูกับแม่เอาไว้สักพักขอเวลาไม่เกิน2เดือนพอหนูได้งานใหม่และพอตั้งหลักได้หนูถึงจะกลับมารับซางวูในช่วงเวลานั้นซึ่งนอกจากที่คุณยายแกจะอยู่คนเดียวในที่ห่างไกลแถมอายุของแกมันก็เยอะมากๆด้วยแล้วคุณยายคนนี้เนี่ยแกก็ได้ยินทุกอย่างดีนะครับถึงแม้คุณยายเนี่ยแกจะพูดไม่ได้เลยแม้แต่คำเดียวก็ตามและพอลูกสาวฝากหลานชายเอาไว้ให้กับคุณยายดูแลสักพักคุณยายเนี่ยแกก็ได้ใช้ภาษามือบอกให้ลูกสาวเนี่ยอยู่พักผ่อนที่นี่สักคืนหนึ่งก่อนนะแต่ด้วยความที่ทางลูกสาวเนี่ยเธอก็ต้องรีบไปหางานครับลูกสาวของคุณยายเนี่ยเธอก็เลยปฏิเสธและรีบกลับไปยังที่กรุงโซลอย่างรวดเร็วเลยคุณยายเนี่ยแกก็แบบถ้าอย่างนั้นแม่มาส่งแค่นี้ก็แล้วกันนะซึ่งก็ดูเหมือนว่าไอเด็กซางวูคนนี้เนี่ยมันจะรังเกียจคุณยายมากๆเลยครับอารมณ์แบบเด็กเมืองกรุงลูกผู้ดีพอมาอยู่ในถิ่นที่ทุรกันดารหน่อยทำเป็นรับไม่ได้อะไรประมาณนั้นคุณยายที่เป็นห่วงหลานชายเนี่ยแกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะคุณยายเนี่ยแกได้ถามเป็นภาษามือกับหลานชายไปว่าหิวไหมแต่ไอเด็กซางวูคนนี้เนี่ยมันกลับด่าคุณยายไปว่านางง่อยบ้างปัญญาอ่อนบ้างซื่อบื้อสกปรกบ้างซึ่งคุณยายเนี่ยแกก็ไม่ได้โกรธอะไรหลานชายของแกเลยนะมามามาพวกเรากลับบ้านกันได้แล้วและพอตกค่ำในระหว่างที่สองยายหลานกำลังทานข้าวซางวูเนี่ยเขาก็กินแต่อาหารกระป๋องที่คุณแม่ของเขาเตรียมมาให้อย่างเดียวเลยนะพอคุณยายแบ่งปลาให้กินเนี่ยซางวูเขาก็ไม่กินครับทำเป็นรังเกียจแถมยังตักปลาคืนไปให้กับคุณยายอีกด้วยคุณยายจะเอาขนมให้กินอย่างเงี้ยมันก็ไม่เอานะเพราะน้องเนี่ยมันมีช็อกโกแลตอยู่ไงขนมถูกๆกูไม่กินอะไรประมาณนั้นคุณยายเนี่ยแกก็ได้แต่นั่งสงสัยครับว่าเอ๊ะเอาอะไรให้กินทำไมไม่ยอมกินสักอย่างเลยโอ้ยไม่ต้องสงสัยหรอกครับยายไอเด็กซางวูคนนี้เนี่ยมันถูกเลี้ยงเอาแต่ใจมามันก็จะเป็นทรงในแนวนี้นี่แหละไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเล่นแต่เกมกดเล่นไปยกคกไปโอ้โห คุณยายเนี่ยแกก็ได้แต่นอนดูหลานครับทำอะไรไม่ได้เพราะแกเนี่ยไม่อยากจะทำให้หลานรู้สึกรำคาญตัวเองไปมากกว่านี้และพอตกดึกซางวูเนี่ยน้องก็เกิดปวดหนักขึ้นมาครับคุณยายเนี่ยแกก็เลยเอากระโถนมาให้นะแถมมีการนั่งยองเป็นเพื่อนล่อหลานปลดทุกข์จนเสร็จอีกด้วยเช้าวันต่อมาก่อนที่คุณยายแกจะลงไปหาบน้ำเด็กผู้ชายที่ชื่อเชียวอีคนนี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะมีน้ำใจเอาผลไม้มาฝากคุณยายด้วยแล้วพอเชียวอีมาแนะนำตัวและมาขอเล่นของเล่นกับซางวูคนนี้ซางวูที่ไม่ให้เล่นแถมรังเกียจเนี่ยเขาก็ได้ไล่เชียวอีและหมาออกไปให้พ้นตัวเองอีกด้วยซึ่งก็ดูเหมือนว่าไอเด็กซางวูเนี่ยเขาจะไม่ต้องการเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวนะเพราะของเล่นที่คุณแม่ซื้อให้เนี่ยซางวูเขาก็มีหมดแทบจะทุกอย่างเลยเกมกดก็มีหุ่นยนต์ก็มีรูลเลอร์เบดก็มี มันก็เล่นวิ่งวนคุณยายไปมาอยู่ที่นี่นี่แหละแล้วหลังจากนั้นพอซางวูเล่นของเล่นเหนื่อยจนหลับลงไป คุณยายที่เห็นของเล่นหลานมันน่าสนุกดีเนี่ยแกก็เลยลองมาเล่นของเล่นตรงนี้อย่างตั้งใจเลยนะซึ่งยิ่งเล่นเนี่ยดูเหมือนว่าคุณยายแกจะยิ่งงงครับเพราะคุณยายเนี่ยแกก็ไม่เคยเล่นของเล่นอะไรแบบนี้มาก่อนนั่นเองและในระหว่างที่ซางวูกำลังเล่นเกมกดอยู่แบบเพลินๆทันทีที่ซางวูเขาเห็นแมลงสาบเนี่ยเขาก็ตกใจและกลัวมากๆเลยนะซางวูเนี่ยเขาได้บอกให้คุณยายฆ่าแมลงสาบตัวนี้ครับแต่คุณยายเนี่ยแกก็ไม่ได้ฆ่าแมลงสาบตัวนี้ตามที่หลานสั่งหรอกนะคุณยายเนี่ยแกแค่คุบแมลงสาบแล้วก็เอามันไปปล่อยทางหน้าต่างก็แค่เท่านั้นและในระหว่างที่คุณยายแกกำลังนั่งเย็บรองเท้าคุณยายที่ตาไม่ค่อยดีพอให้หลานชายร้อยด้ายให้หน่อยเนี่ยซางวูเขาก็รำคาญมากๆเลยนะโถกำลังเล่นเกมอยู่ดีๆมาใช้อยู่ได้อะไรประมาณนี้เล่นไปเล่นมาเนี่ยเกมกดมันก็ดันมาฐานหมดลงไปซะอย่างนั้น สมน้ำหน้าเช้าวันต่อมาในระหว่างที่คุณยายกำลังหากับข้าวกับปลาให้หลานชายกินไอเด็กซางวูเนี่ยมันก็ตื้อคุณยายขอเงินไปซื้อถ่านยกใหญ่เลยนะแต่คุณยายเนี่ยแกก็บอกไปว่าแกไม่มีครับมันก็เลยทำให้ซางวูที่ไม่ได้ดังใจเนี่ยอารมณ์เสียเตะกระทนของคุณยายแตกไปเป็นเสี่ยงๆเลยเตะกระทนแตกอย่างเดียวเนี่ยก็ยังไม่พอด้วยนะซางวูเนี่ยเขายังแอบมาขโมยปิ่นปักผมของคุณยายตอนหลับหวังจะเอาไปแลกถ่านมาใส่เกมอีกด้วยก็ไปหาถามทางกับคนแถวๆนั้นนั่นแหละว่าร้านขายถ่านนะมันอยู่ทางไหนยังไงช่วยชี้ทางให้ผมไปซื้อถ่านทีแต่ทว่าร้านค้าแถวนี้เนี่ยมันก็ไม่มีถ่านรุ่นที่ใส่เกมได้เลยนี่สิครับคุณป้าคนนี้เนี่ยแกก็เลยบอกให้ซางวูลองไปถามดูอีกร้านพอถามไปถามมาเนี่ยนอกจากที่ซางวูจะไม่ได้ถ่านก้อนกลมมาใส่เกมเล่นเลยแม้แต่ก้อนเดียวแล้วดูเหมือนว่าซางวูในตอนนี้เนี่ยเขาจะหาทางกลับบ้านไม่ถูกอีกด้วย หลงละสิมึงซึ่งก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของซางวูอยู่นะครับพอคุณตาที่ผ่านมาเห็นซางวูกำลังยืนร้องไห้กลับบ้านไม่ถูกเนี่ยแกก็เลยปั่นจักรยานมาส่งซางวูที่บ้านก่อนค่ำพอดีซางวูที่กลัวคุณยายดุเรื่องขโมยปิ่นปักผมเนี่ยเขาก็ไม่กล้าเข้าบ้านเลยนะแต่ว่าคุณยายเนี่ยแกกลับไม่ดุและก็ไม่ได้ต่อว่าหลานชายของแกเลยแม้แต่คำเดียวครับมีแต่เดินมารับหลานชายกลับเข้าบ้านด้วยกันก็แค่เท่านั้นแล้วหลังจากนั้นหลายวันต่อมาคุณยายเนี่ยแกก็มาถามกับหลานชายว่าอยากจะกินอะไรไหมและด้วยความที่ซางวูเขาก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ใช่ไหมซางวูเนี่ยเขาก็เลยนำรูปอาหารมาให้กับคุณยายดูและบอกกับคุณยายไปว่าผมอยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าแล้วก็ไก่ทอดเคนตักกี้คุณยายพอเห็นรูปไก่เข้านี่แกก็แบบอ๋อไก่อีเอกเอกใช่ไหมไก่ที่มันขันตอนเช้าเอกอีเอกเอกใช่ไหมและเมื่อคุณยายรับรู้เช่นนั้นคุณยายเนี่ยแกก็เลยนำผักผลไม้ที่ปลูกเอาไว้ออกไปหาขายหวังแลกไก่เอกอีเอกเอกกลับมาทำให้หลานชายกินครับหลานอยากกินก็ต้องได้กินอะไรประมาณนั้นก็เดินลงเขาตอกแตกตอกแตกไปตามภาษาคนแก่หลังค่อมนี่แหละแล้วหลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปจนเกือบใกล้จะค่ำถึงแม้คุณยายแกจะได้ไก่ติดมือกลับมาด้วยก็ตามนะแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยคุณยายแกก็ต้องเดินฝ่าฝนที่ตกหนักในระหว่างทางมาด้วยเช่นกันซึ่งพอคุณยายมาถึงเนี่ยเห็นหลานชายนอนหลับอยู่คุณยายแกก็ได้เอาผ้าห่มมาห่มให้กับหลานชายคลายหนาวก่อนนะก่อนที่คุณยายเนี่ยแกจะเข้าครัวไปทำไก่นึ่งแซ่ บๆมาให้กับหลานชายคนเดียวของแกได้กิน และพอคุณยายแกนำไก่นึ่งมาถวายให้กับไอ้หลานชายถึงที่ไอ้เด็กกระโปกคนนี้เนี่ยมันก็งอแงขึ้นมายกใหญ่เลยนะบอกนี่มันไม่ใช่ไก่ทอดเคนตักกี้นี่เอาไปนึ่งทำไมเนี่ยผมบอกว่าอยากจะกินไก่ทอดเคนตักกี้คุณยายที่เข้าใจว่าหลานอยากจะกินไก่เนี่ยแกก็พยายามจะบอกกับหลานชายไปนะว่านี่แหละมันคือไก่เอกอีเอกเอกตอนเช้าแต่ก็นั่นแหละครับไอเด็กซางวูที่มันไม่ถูกใจเนี่ยมันก็งอแงยกใหญ่ไม่ยอมกินไก่ที่คุณยายทำมาให้อยู่ดีและพอตกดึกไอเด็กซางวูที่มันไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเนี่ยมันก็แอบมากินไก่นึ่งของคุณยายอย่างอร่อยเลยนะและพอมาถึงตอนเช้าเนี่ยดูเหมือนว่าคุณยายแกจะไม่สบายเพราะตากฝนมาเมื่อวานเข้าแล้วอีกด้วยซางวูพอเห็นและรู้ว่าคุณยายแกหนาวไม่สบายเนี่ยซางวูเขาก็ได้นำผ้าห่มมาห่มให้และก็ได้นำผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆมาซับหน้าผากให้กับคุณยายอีกด้วยและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าปิ่นปักผมที่ซางวูขโมยไปในตอนนั้นเนี่ยในตอนนี้คุณยายแกก็ได้ใช้ช้อนมาปักผมแทนนะครับซางวูที่เห็นเช่นนั้นเนี่ยเขาก็เลยคืนปิ่นปักผมให้กับคุณยายและก็ได้ไปหากับข้าวกับปลามาให้กับคุณยายแกทานต่อเลยแล้วหลังจากนั้นในระหว่างที่คุณยายแกกำลังนอนพักซางวูที่เดินออกมาเล่นเนี่ยเขาก็ได้มาพบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อมารุโกะครับและก็ดูเหมือนว่าซางวูเนี่ยเขาจะถูกอกถูกใจมารุโกะคนนี้มากๆเลยด้วยแต่มารุโกะเนี่ยเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรเด็กกระโปกอย่างซางวูคนนี้หรอกนะเพราะเด็กผู้ชายที่มารุโกะเธอสนใจเนี่ยเขาก็คือเชียวอีคนนี้ต่างหากแล้วหลังจากนั้นวันต่อมาคุณยายเนี่ยแกก็ได้พาหลานชายหอบพืชผักผลไม้เข้ามาขายที่ตลาดสดครับซางวูพอเห็นสาวที่มันถูกใจเนี่ยมันก็ไม่สนใจอะไรคุณยายของเราเลยคุณยายเนี่ยแกก็พยายามจะขายพืชผักของแกอย่างสุดฤทธิ์เหมือนกันนะเพื่อที่ว่าคุณยายเนี่ยจะได้นำเงินที่แกขายได้มาซื้อบะหมี่ให้กับหลานชายของแกได้กินนั่นเองกินบะหมี่เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้กับหลานชายของตนใส่ด้วยรวมๆแล้วเงินที่คุณยายขายของได้เนี่ยหักจากเลี้ยงบะหมี่ซื้อรองเท้าให้แล้วเงินที่ขายของได้เนี่ยมันก็แทบจะไม่เหลือติดตัวเลยเสียด้วยซ้ำแล้วหลังจากนั้นพอคุณยายกำลังจะพาหลานชายกลับบ้านไอเด็กซางวูเนี่ยน้องก็เกิดอยากจะกินขนมพายช็อกโกแลตขึ้นมาครับผนวกกับทางโชเฟอร์เนี่ยเขาก็ยังบอกกับคุณยายไปอีกด้วยนะว่าเพื่อนของคุณยายที่เปิดร้านขายของชำเนี่ยแกปวดเข่านะเห็นแกบ่นหายายอยู่ด้วยถ้าเกิดยายว่างๆเนี่ยยายก็ลองเดินไปเยี่ยมเยือนถามไถ่แกหน่อยก็แล้วกันแล้วหลังจากนั้นพอคุณยายมาเยี่ยมเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายเดือนคุณยายเนี่ยแกก็เลยถือโอกาสตรงนี้ขอซื้อขนมพายช็อกโกแลต2อันติดมือกลับไปด้วยซะเลยครับอันนึงเนี่ยก็ตั้งใจจะเอาไปให้หลานชายกินใช่ไหมส่วนอีกอันนึงเนี่ยคุณยายแกก็ตั้งใจจะเก็บไว้กินเองด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะนอกจากที่คุณยายร้านชำแกจะให้ขนมช็อกโก้พายกับคุณยายตั้ง4อันแล้วคุณยายร้านขายของชำคนนี้เนี่ยแกก็ยังไม่คิดเงินกับคุณยายของเราเลยด้วยแล้วหลังจากนั้นพอคุณยายแกเดินเตาะแตะเตาะแตะมาถึงที่รถไอ้หลานชายที่มันอยากจะทำให้สาวประทับใจเนี่ยมันก็ได้ดึงขนมจากคุณยายและบอกกับคุณยายไปว่าผมจะนั่งรถไปกับเพื่อนของเชียวอีก็แล้วกันคุณยายที่กะจะฝากของติดรถไปด้วยเนี่ยซางวูที่กลัวว่ามันจะเกะกะเขาก็ไม่ยอมรับของจากคุณยายกลับไปด้วยเลยอ้าวแล้วคุณยายกูจะกลับยังไงล่ะเนี่ยและถึงแม้ซางวูเขาจะเอาขนมล่อพยายามทำให้มารุโกะเธอประทับใจยังไงก็ตามนะแต่ในท้ายที่สุดแล้วมารุโกะที่ชอบเชียวอีเนี่ยเธอก็ไม่สนใจ ซางวูเด็กกระโปกคนนี้อยู่ดี แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ซางวูเขานั่งรถมาถึงที่บ้านซางวูเนี่ยเขาก็ออกมานั่งรอคุณยายแล้วรอคุณยายอีกครับแต่ว่ารถทุกรอบที่วิ่งมาส่งเนี่ยมันก็ไม่มีคุณยายติดรถมาด้วยเลยสักทีอ้าวก็มันจะมีได้ยังไงล่ะเพราะว่าคุณยายเนี่ยแกก็เดินมาจากตลาดสดเองเลยครับซางวูพอเห็นคุณยายเดินถือของมาจากตลาดเนี่ยเขาก็รีบวิ่งเข้าไปหาคุณยายด้วยความเป็นห่วงนะแล้วคุณยายเนี่ยแกก็ได้ถามกับหลานชายคนเดียวไปว่าหิวไหมไม่บ่นว่าเหนื่อยที่เดินมาจากทางไกลเลยสักกะคำซางวูที่รู้ว่าคุณยายจะต้องเหนื่อยแน่ๆนอกจากที่ซางวูเขาจะเข้าไปช่วยถือของให้กับคุณยายของเขาแล้วซางวูเนี่ยเขาก็ยังแอบเอาขนมที่เหลืออันนึงใส่ในห่อเอาไว้ให้กับคุณยายได้กินอีกด้วย น้องน่ารักก็ตอนนี้นี่แหละเพราะที่ผ่านมาเนี่ยแม่งน่าเตะชิบหายไปไปไปค่อยๆเดินกลับบ้านกันสองยายหลานวันต่อมาพอซางวูเขาเดินมาหามารุโกะเพื่อหวังจะมาเล่นเฮือนน้อยด้วยกันเราจะเห็นได้เลยว่าของเล่นของมารุโกะหรือเด็กสมัยนั้นเนี่ยมันก็ดูเรียบง่ายและก็แสนธรรมดามากๆเลยนะมีช้อนส้อมพลาสติกมีขวดยาคูแล้วก็มีพวกถ้วยจานพลาสติกด้วยเอาไว้เล่นทำกับข้าวเล่นแม่ลูกกันเล่นเฮือนน้อยกันอะไรประมาณนั้นรู้จักไหมเฮือนน้อยอ่ะและพอตกค่ำซางวูที่ปวดหนักเนี่ยเขาก็ได้เรียกให้คุณยายมานั่งรอตนอึเป็นเพื่อนอีกแล้วครับเพราะว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยนอกจากมันจะมีลมพัดแรงที่โคตรจะแรงมากๆเลยแล้วซางวูคนนี้เนี่ยเขาก็ยังกลัวผีไม่กล้าออกมาอึคนเดียวข้างนอกอีกด้วยมันก็เลยเรียกให้ยายมานั่งดมนั่งรอเป็นเพื่อนด้วยกันแบบนี้นี่แหละซางวูที่กลัวผีเนี่ยน้องก็แบบอยู่ตรงนั้นก่อนนะยายอย่าไปไหนนะแล้วก็อย่าเผลอหลับด้วยคุณยายเนี่ยแกก็รับทราบแล้วก็พยักหน้างอกๆขานรับไปครับก็นั่งรอนั่งดมช่วยหลานแบบนี้นี่แหละวันต่อมาซางวูเนี่ยเขาก็ได้ขอให้คุณยายแกตัดผมให้หน่อยนะครับบอกเอาออกนิดเดียวนะยายนะไม่ต้องเอาออกเยอะเพราะเดี๋ยวผู้สาวเนี่ยเขาจะบ่มักคุณยายพอเห็นสัญลักษณ์มือเนี่ยแกก็เข้าใจว่าอ๋อเอาสั้นๆเลยใช่ไหมและพอตัดไปตัดมาจนน้องซางวูเขาเผลอนอนหลับลงไปตื่นขึ้นมาอีกทีซางวูเนี่ยเขาก็ได้ทรงกะลาที่คุณยายตัดให้เข้าไปซะอย่างนั้นเอาอะไรกันล่ะเนี่ยยายบอกให้เอาออกนิดเดียวไงคุณยายเนี่ยแกก็แบบเอาสั้นๆไม่ใช่เหรอนี่แหละสั้นที่สุดแล้วเพราะถ้ามันสั้นกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวหัวจะโปกนะผู้สาวสิบมักไอ้คุณน้องซางวูเนี่ยน้องก็ร้องไห้กับทรงผมหัวกระโปกตรงนี้ซะยกใหญ่เลยแล้วหลังจากนั้นคุณยายเนี่ยแกก็ได้เอาเกมกดมายื่นให้กับหลานชายครับซางวูพอเห็นเกมกดเนี่ยน้องก็แบบจะเอามาทำไมกันเล่าถ่านมันหมดไปตั้งนานแล้วมันเล่นไม่ได้แล้วแต่คุณยายเนี่ยแกก็ยังห่อเกมด้วยความพิถีพิถันนั้นอยู่ดีวันต่อมาหลังจากที่ซางวูเอาผ้าโพกหัวเพราะกลัวว่าผู้สาวจะมาเห็นทรงผมหัวกระโปกในตอนที่น้องนอนหลับคุณยายเนี่ยแกก็ได้เอาผ้าโพกหัวมาห่อของหวังจะไปเยี่ยมเพื่อนบ้านที่ป่วยอยู่ครับซางวูพอตื่นมาเห็นผ้าโพกหัวไปกับคุณยายแล้วเนี่ยเขาก็เลยจำเป็นต้องตามคุณยายไปจนได้เพราะถ้าขืนอยู่บ้านและผู้สาวมาเห็นเนี่ยรับรองผู้สาวเตลิดแน่ๆไอ้ทรงผมหัวกระโปก ซึ่งคุณยายเนี่ยนอกจากที่แกจะมีน้ำใจนำยาสมุนไพรดีๆมาเยี่ยมเยือนเพื่อนบ้านที่ป่วยอยู่แล้วคุณยายที่อยากจะให้หลานใส่รองเท้าที่ตนซื้อให้เนี่ยซางวูเขากลับไม่ยอมใส่รองเท้าที่คุณยายซื้อให้คู่นี้เลยครับและในระหว่างที่ซางวูกำลังนำของเล่นทั้งหมดของตนไปเล่นกับผู้สาวมารุโกะซางวูพอเห็นห่อเกมอยู่ในถุงของเล่นด้วยเนี่ยเขาก็ได้บ่นพึมพำให้กับยายไปยกใหญ่เลยนะว่าก็ถ่านมันหมดแล้วมันเล่นไม่ได้จะเอามายัดใส่ถุงของเล่นรวมทำไมกันล่ะเนี่ยแล้วหลังจากนั้นพอซางวูเขานำของเล่นของตนไปแลกกับตุ๊กตาหมีของมารุโกะมาเล่นซางวูที่โดนรองเท้ากัดและนึกสนุกเนี่ยน้องก็เลยตัดสินใจขี่รถเข็นลงทางเดินตรงนี้มันซะเลยครับซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่เราได้เห็นอยู่ในตอนนี้นี่แหละมุ่นอุ้ยปุ้ยแล้วหลังจากนั้นในระหว่างที่ซางวูกำลังเดินสงอกสงอกกำลังกลับบ้านทันทีที่ซางวูเอาห่อเกมขึ้นมาดูเนี่ยซางวูเนี่ยเขาก็ได้เห็นเงินที่คุณยายเตรียมเอาไว้ให้เพื่อไปซื้อถ่านครับและมันก็ทำให้คุณน้องซางวูเนี่ยเขารู้ได้ในทันทีเลยนะว่าคุณยายของตนคนนี้เนี่ยแกรักซางวูมากมายแค่ไหนคือแกก็อยากจะให้หลานชายได้เล่นเกมกดเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นพอซางวูเขาเดินกลับบ้านและเห็นคุณยายรออยู่หน้าบ้านคุณน้องซางวูเนี่ยน้องก็ร้องไห้ขี้มูกโป่งใส่คุณยายไปยกใหญ่เลยนะและหลังจากที่คุณยายเข้าปลอบหลานชายเพียงคนเดียวของแกจนดีขึ้นแล้วคุณยายเนี่ยแกก็ได้นำจดหมายที่อ่านไม่ออกมาให้กับหลานชายซางวูดูครับใช่แล้วครับจดหมายฉบับนี้เนี่ยมันก็คือจดหมายจากแม่ของซางวูที่จะมารับซางวูในวันพรุ่งนี้นั่นเองและพอซางวูเขารู้ว่าตนจะต้องจากคุณยายไปในวันพรุ่งนี้แล้วซางวูเนี่ยเขาก็รีบมาสอนให้คุณยายเขียนจดหมายเอาไว้ในทันทีเลยนะเพื่อที่ว่าคุณยายเนี่ยจะได้อ่านจดหมายหรือเขียนจดหมายมาหาตนได้บ้างยายพูดไม่ได้ใช้โทรศัพท์ก็ไม่ได้ฉะนั้นยายจะต้องเขียนจดหมายมาหาผมนะซึ่งคุณยายที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเนี่ยแกก็ไม่สามารถเรียนรู้ทุกอย่างทั้งหมดได้อยู่แล้วใช่ไหมซางวูเนี่ยเขาก็เลยบอกกับคุณยายไปว่าให้คุณยายเนี่ยส่งจดหมายเปล่าๆมาก็ได้ถ้ายายป่วยเนี่ยยายส่งกระดาษเปล่าๆมานะพอผมรู้ว่ายายป่วยเนี่ยผมจะได้รีบมาหายายไงซึ่งคุณยายเนี่ยแกก็ได้พยักหน้างอกๆอีกเช่นเคยแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่สองยายหลานนั่งร้องไห้ใส่กันจนเสร็จสรรพแล้วซางวูที่เป็นห่วงคุณยายเนี่ยน้องก็มานั่งร้อยด้ายเอาไว้ให้กับคุณยายหลายอันเลยนะเพราะสายตาของคุณยายในตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเหมือนเดิมแล้วร้อยด้ายเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็มานั่งวาดรูปต่อครับโดยหวังจะมอบให้กับคุณยายก่อนจากกันไปในวันพรุ่งนี้วันต่อมาพอลูกสาวของคุณยายมารับซางวูกับคุณยายที่บ้านลูกสาวของคุณยายเนี่ยเธอก็ได้บอกกับคุณยายไปนะว่าหนูน่ะจะหาเวลามาเยี่ยมแม่บ่อยๆนะตอนนี้เนี่ยหนูได้งานแล้วถ้ามีเวลาเนี่ยหนูจะพาซางวูมาเยี่ยมคุณแม่แน่ๆซางวูที่อายๆเนี่ยน้องก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับคุณยายดีครับแต่ว่าก่อนที่น้องจะขึ้นรถไปเนี่ยน้องก็ได้ให้ภาพวาดที่ตนวาดเมื่อคืนกับคุณยายก่อนขึ้นรถด้วยคุณยายเนี่ยแกก็พยายามเคาะกระจกเพื่อจะคุยกับหลานชายครับจนกระทั่งรถเนี่ยได้วิ่งออกไปแล้วซางวูเนี่ยเขาถึงรีบมาใช้ภาษามือบอกให้คุณยายเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีๆนั้นด้วยซึ่งไอ้ภาพวาดที่ซางวูวาดให้กับคุณยายเนี่ยมันก็จะมีภาพของคุณยายและก็จะมีข้อความเขียนเอาไว้ว่า รักและคิดถึงคุณยายเป็นซะส่วนใหญ่นะ มีข้อความที่เขียนเอาไว้ว่าตอนคุณยายไม่สบายด้วย เพื่อที่ว่าคุณยายเนี่ยจะได้เอาไปเรียนรู้และฝึกเขียนจดหมายไปหาหลานชายอย่างซางบูได้นั่นแหละ ซึ่งคุณยายพอเรียนรู้ไปพอเรียนรู้มาเนี่ยคุณยายแกก็สามารถเขียนจดหมายไปหาหลานชายได้ด้วยนะครับ มีการวาดรูปตัวเองและก็เขียนข้อความไปว่ายายคิดถึงหลานด้วย ปัจจุบันคุณยายคิมอึนบุญเนี่ยแกได้เสียชีวิตด้วยโรคชราอย่างสงบไปแล้วนะครับสิริรวมอายุของคุณยายเนี่ยก็ 95 ปีพอดี หนัง The Way Home เรื่องนี้เนี่ยเข้าฉายในปี 2002 นะครับ ส่วนปีที่คุณยายแกเสียชีวิตเนี่ยก็น่าจะเป็นปี 2021 18 เมษายนที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้นั่นเอง ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดตรงนี้ผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังแนวๆนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกับผมน้องเศกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ